ว พามาดูน้ำ ใน สระ ที่ชาวบ้านเขาใช้กันนะคะเนี่ย ค่ะ สวยงามค่ะ อันนี้ก็จะเป็นต้นคูน ใช้น้ำในหนองสระนี้กันค่ะในหมู่บ้านเรานะคะ ชาวบ้านเขาก็ใช้น้ำตัวนี้กัน ในครัวเรือนแต่ละครัวเรือนเขาก็จะใช้น้ำตัวนี้กัน ค่ะ หลวงพ่อทันใจองค์ใหญ่นะคะ ข้างในน้องก็จะเป็นบริเวณวัดนะคะเพื่อนๆ เราก็มาถึงบ้านหนองไผ่จังหวัด นครสวรรค์อำเภอไผ่สาลีแล้วนะคะเพื่อนๆเรามาถึงเรียบร้อยแล้วค่ะ น้ำเยอะมากเลย น้ำเต็มสระ ใช้น้ำในหนองสระนี้กันค่ะในหมู่บ้านเรานะคะเขาสูงเท่าไหร่ช้างอีกตัวหนึ่งก็ต่อกันนะความลึกของเขา คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะฝากเพื่อนๆชมคลิปจนจบฝากดู ใช้น้ำในหนองสระนี้กันค่ะในหมู่บ้านเรานะคะเขาเรียก ใช้น้ำในหนองสระนี้กันนะคะ ครัวเรือนเราก็จะดูฝาก ดูโฆษณาด้วยนะคะขอบคุณผู้สนับสนุนรายการด้วยนะคะ โอ้ย ใช้น้ำในหนองสระนี้กันค่ะในหมู่บ้านเรานะคะ เราก็มาถึงบ้านหนองไผ่จังหวัด นครสวรรค์อำเภอไผ่สาลีแล้วนะคะเพื่อนๆเรามาถึงเรียบร้อยแล้ว ค่ะ สวยงามค่ะ อันนี้ก็จะเป็นต้นคูน ฝาก ดูโฆษณาด้วยนะคะขอบคุณผู้สนับสนุนรายการด้วยนะคะ ค่ะ สวยงามค่ะ อันนี้ก็จะเป็นต้นคูน แก้ว พามาดูน้ำ ใน สระ ที่ชาวบ้านเขาใช้กันนะคะเนี่ย สูงเท่าไหร่ช้างอีกตัวหนึ่งก็ต่อกันนะความลึกของเขา คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะฝากเพื่อนๆชมคลิปจนจบฝากดูพ่อทันใจองค์ใหญ่นะคะ ข้างในน้องก็จะเป็นบริเวณวัดนะคะเพื่อนๆ โอ้ย ใช้น้ำในหนองสระนี้กันนะคะ ครัวเรือนเราก็เยอะแล้ว พามาดูน้ำใน สระ ที่ชาวบ้านเขาใช้กันนะคะเนี่ย สูงเท่าไหร่ช้างอีกตัวหนึ่งก็ต่อกันนะความลึกของเขา คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะฝากเพื่อนๆชมคลิปจนจบฝากดูต่อกันนะคะเนี่ย ความลึกของเขาอ่ะ ช้างสองตัวต่อกัน คิดดูว่าช้างตัวหนึ่งเลย สระนี้ความลึก ของสระนะคะ ช้างสองตัว ชาวบ้านเขาก็ใช้น้ำตัวนี้กัน ในครัวเรือนแต่ละครัวเรือนเขาก็จะใช้น้ำตัวนี้กัน แล้ว พามาดูน้ำ ใน สระ ที่ชาวบ้านเขาใช้กันนะคะเนี่ย โอ้ย ชาวบ้านเขาก็ใช้น้ำตัวนี้กัน ในครัวเรือนแต่ละครัวเรือนเขาก็จะใช้น้ำตัวนี้กัน ขอบคุณค่ะ ค่ะ สวยงามค่ะ อันนี้ก็จะเป็นต้นคูน ขอบคุณค่ะ ชาวบ้านเขาก็ใช้น้ำตัวนี้กัน ในครัวเรือนแต่ละครัวเรือนเขาก็จะใช้น้ำตัวนี้กัน แล้ว พามาดูน้ำ ใน สระ ที่ชาวบ้านเขาใช้กันนะคะเนี่ย เราก็มาถึงบ้านหนองไผ่จังหวัด นครสวรรค์อำเภอไผ่สาลีแล้วนะคะเพื่อนๆเรามาถึงเรียบร้อยแล้ว ค่ะ สวยงามค่ะ อันนี้ก็จะเป็นต้นคูน แล้ว พามาดูน้ำ ใน สระ ที่ชาวบ้านเขาใช้กันนะคะเนี่ยเรียกบ้านหนองไผ่ บรรยากาศสวยๆงามๆค่ะ รอบหนองสระนะคะ เราก็มาถึงบ้านหนองไผ่จังหวัด นครสวรรค์อำเภอไผ่สาลีแล้วนะคะเพื่อนๆเรามาถึงเรียบร้อยแล้ว พามาดูน้ำ ใน สระ ที่ชาวบ้านเขาใช้กันนะคะเนี่ย ต่อกันนะคะเนี่ย ความลึกของเขาอ่ะ ช้างสองตัวต่อกัน คิดดูว่าช้างตัวหนึ่งขอบคุณค่ะ โอ้ย ใช้น้ำในหนองสระนี้กันค่ะ ในหมู่บ้านเรานะคะเขาเรียก โอ้ยพ่อทันใจองค์ใหญ่นะคะ ข้างในนั้นก็จะเป็นบริเวณวัดนะคะเพื่อนๆ ชาวบ้านเขาก็ใช้น้ำตัวนี้กัน ในครัวเรือนแต่ละครัวเรือนเขาก็จะใช้น้ำตัวนี้กัน ค่ะ สวยงามค่ะ อันนี้ก็จะเป็นต้นคูน ทางนี้แล้วก็จะเป็น องค์หลวงพ่อทันใจนะคะ องค์ใหญ่นะคะแล้ว พามาดูน้ำ ใน สระ ที่ชาวบ้านเขาใช้กันนะคะเนี่ย ใช้น้ำในหนองสระนี้กันนะคะ ครัวเรือนเราก็จะสูงเท่าไหร่ ช้างอีกตัวหนึ่งก็ต่อกันนะความลึกของเขา คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ฝากเพื่อนๆชมคลิปจนจบฝากดู ทางนี้แล้วก็จะเป็น องค์หลวงพ่อทันใจนะคะ องค์ใหญ่นะคะเลย สระนี้ความลึก ความลึกของสระนะคะ ช้างสองตัว ชาวบ้านเขาก็ใช้น้ำตัวนี้กัน ในครัวเรือนแต่ละครัวเรือนเขาก็จะใช้น้ำตัวนี้กัน ทางนี้แล้วก็จะเป็น องค์หลวงพ่อทันใจนะคะ องค์ใหญ่นะคะ ค่ะ สวยงามค่ะ อันนี้ก็จะเป็นต้นคูน ชาวบ้านเขาก็ใช้น้ำตัวนี้กัน ในครัวเรือนแต่ละครัวเรือนเขาก็จะใช้น้ำตัวนี้กัน แล้ว พามาดูน้ำ ใน สระ ที่ชาวบ้านเขาใช้กันนะคะเนี่ย ต่อกันนะคะเนี่ย ความลึกของเขาอะ ช้างสองตัวต่อกัน คิดดูว่าช้างตัวหนึ่ง ค่ะ สวยงามค่ะ อันนี้ก็จะเป็นต้นคูน ฝาก ดูโฆษณาด้วยนะคะ ขอบคุณผู้สนับสนุนรายการด้วยนะคะ สูงเท่าไหร่ ช้างอีกตัวหนึ่งก็ต่อกันนะความลึกของเขา คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ฝากเพื่อนๆชมคลิปจนจบฝากดูงามค่ะ น้ำเยอะมากเลย น้ำเต็มสระ ใช้น้ำในหนองสระนี้กันนะคะ ครัวเรือนเราก็จะดูฝาก ดูโฆษณาด้วยนะคะ ขอบคุณผู้สนับสนุนรายการด้วยนะคะ ค่ะ สวยงามค่ะ อันนี้ก็จะเป็นต้นคูณ เลย สระนี้ความลึกของสระนะคะ ช้างสองตัวงามค่ะ น้ำเยอะมากเลย น้ำเต็มสระเลย สระนี้ความลึกของสระนะคะ ช้างสองตัว ใช้น้ำในหนองสระนี้กันนะคะ